ดีครับสวัสดีพ่อหน่องนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตามแนวทางของคุณพ่อนะครับผมเป็น เลขต่องวดนะพ่อเนาะ
ครับ
พอดีมาจังหวะคนเขากำลังตัดไม้พอดีเลยเสียงดังหน่อยนะครับท่านผู้ชมเนาะ อีกสักพักคิดว่าน่าจะเลิกตัดแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่
ตอนแรกก็ดังกว่านี้อยู่รอจนกว่าเสียงจะเงียบนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็คือน้องกุมารนี่มาฮะเอ่อมาบอก วันเลขออกใช่ไหมพ่อหรือว่าวันไหนก่อนเลขออกใช่ไหมครับ
ใช่คืนก่อนเลขออก ก็มาบอกก็บอกเป็นแปลกๆเลยเขาเขียนให้ด้วยนะเขาเขียนว่าศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
ใช่เราก็คิดว่าออกแน่นอนอะไรหนึ่งสองอะนะแต่เวลาออกมันไม่ออกอย่างที่ว่าคิด
ครับ
คิดเอาไว้นะมันออกศูนย์สอง
ครับ
เราก็ยังแปลกๆเลยว่าคิดว่ามันต้องมีอะไรไอ้คำว่าผิดแต่มันมีมันมันมีแน่นอนแหละสิ่งที่ผิดแต่เราไม่รู้ว่ามันผิดจาก จากคนที่เคยพูดหรือว่าจากแบบพูดว่าจะทำบุญหรือว่าพูดว่าจะอะไรแล้วทีนี้ไม่ได้ทำอ่ะพอไม่ได้ทำจะถูกลงโทษแบบเนี้ยลักษณะจะเป็นแบบนี้
ครับ
คือพูดแล้วไม่ทำอ่ะนะ มีแน่นอนเพราะมันเป็นแบบนี้เป็นลักษณะที่ว่ามันจะได้มันก็เลยกลับกลายเป็นว่า
ครับ
อ้าว ไม่ให้ นะให้เป็นปริศนาแบบนี้
ครับ
มันก็ยังไม่ตรงแต่ทีนี้พอโยงมาทีนี้โยงมาเป็นสัมปติเขาเรียกว่างวดเนี่ยสัมปติเขาเรียกว่าสัมปติปุโรตายโยวตังท่านบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันมีสิ่งที่สัตถาโรกายโยสะ
ครับ
คือจะพูดแบบแบบเขาเรียกว่าแบบภาษาง่ายๆคือว่า ทำให้เขาเรียกว่ายังไงทำให้หลาบให้จำอ่ะ ก่อนจะพูดต้องคิดก่อนอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นแหละ ห้ามพูดก่อน พอพูดแล้วมันจะทำไม่ได้อย่างที่พูดเอาไว้อะนะลักษณะมันจะเป็นแบบนี้แหละท่านท่านรู้ด้วยไม่ใช่ว่าท่านไม่รู้สัมปติโยปรยนมัตถะ
อืมครับผม ครับ อืมปู่ท่านก็ย้ำแต่เลขหนึ่งสองเลยในเลขธูปก็ย้ำหนึ่งสองแล้วพ่อเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นศูนย์สองกับเจ็ดสอง
ใช่เป็นศูนย์สองกับเจ็ดสอง
อืมครับก็คือน้องกุมารก็มาย้ำแต่ว่าเป็นศูนย์หนึ่งสองใช่ไหมพ่อ
ใช่เขียนได้เลยศูนย์หนึ่งสอง ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้คิดว่ายังไงก็คงหนึ่งสองแต่เวลาออกมันออกศูนย์สองเออ
ครับ
ก็ตั้งยังมันยังมีอะไรผิดนั่นแหละมันถึงเป็นแบบนี้
ครับ แล้วงวดนี้น้องกุมารจะมาให้อีกหรือเปล่าพ่อ
กุมารถ้าเป็นกุมารน่ะ จะว่ากุมารก็เห็นนะ แต่เป็นเด็กอันนี้มันเด็กเกินน่ะมันเด็กที่ถ้าพูดง่ายๆก็เรียกว่า คลอดออกใหม่ๆอ่ะ ยังกับตัวแดงๆอยู่เลยนะเด็กกันน่ะ
ครับ
ที่เห็นนะแต่คงไม่ใช่กุมารหรอกหรือว่ามันจะเกี่ยวกับกุมารหรือเปล่าเห็นอยู่เด็กนิมิตนะเห็นเด็กคลอด แดงๆติดเลือดเลยเต็มตัวเด็กกันน่ะ
ครับ
เด็กใช่ แต่ทีนี้ว่าเอ๊ะทำไมเด็กคนนี้เขาจับเหมือนเขาเอามือ เหมือนจับมือเดียวเหมือนถ้าถ้าเราก็ต้อง ลักษณะคือล้างแต่เขาทำมือแบบนี้จับเด็กกลวยไปกลวยมาแบบนี้เอ้ามัน มันแปลกๆว่าเด็กนี่มันเป็นอะไรก็ถึงจับแบบนี้อย่างนั้น ถ้านิมิตเกี่ยวกับเด็ก
ครับ
แต่ทีนี้คำว่านิมิตเกี่ยวกับเด็กเนี่ยมันก็ใช่อยู่เห็นเด็กแต่ว่านิมิตที่ให้เป็นนิมิตที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคลาภ เห็นอยู่ให้อยู่ คือให้แหละงวดนี้อ่ะ คงไม่ให้พลาดล่ะถ้าพูดง่ายๆเพราะว่าเห็นเห็นง่ายมาก เดินไปเหมือนว่าเดินไป เป็นทางเนี่ยเดินเดินเดินไปแล้วเขาชี้ให้เราดูคนชี้เราก็ไม่รู้จัก
ครับ
ชี้เขาถามว่ารู้ไหมว่านั่นคืออะไรเราก็มองไปแล้วโอ้รู้เราว่าอย่างนั้นเขาชี้บนต้นไม้สูงมากเลยแล้วแล้วเราก็ถามว่าเอาแล้วทำไมไปทำไปแฝงไว้อย่างนั้น เขาก็บอกว่าแฝงแฝงเอาไว้อยากให้รู้ว่าสิ่งที่รู้นะมันคืออะไรอย่างนี้เราก็เลยพูดว่ารู้อ่ะอันนั้นมันปืนนะว่ะ แล้วก็ถามว่าปืนอะไรเราก็บอกว่าปืน เอ็ม สิบหก แหละแฝงเอาไว้ แล้วเราเลยถามว่าแฝงไว้ทำไมนะปืน เอ็ม สิบหก ไปแฝงไว้อยู่บนยอดไม้สูงขนาดนั้น เวลาเราจะมาเอาไป เวลามีข้าศึกหรือศัตรูอะไรมาแล้วเราจะไปเอายิงได้ยังไงว่าอย่างนี้เนาะเราก็ถามคนที่บอก เขาบอกถ้าไม่แฝงไว้ เราก็จะไม่ได้รู้ยังไงเรา เหมือนพูดง่ายๆเหมือนบอกเราอะถ้าไม่แฝงเราก็คงไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่แฝงไว้มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือท่านให้เป็นปริศนานะ
ครับ
คือมันอยู่สูงอะ
อืม
รู้เลยว่าอยู่สูงอยู่ข้างบนนะถ้าเป็นเลขก็คืออยู่ข้างบน
ครับ
นั่นแหละ ก็บอกได้เลยว่ามันปืนเนาะมันก็แปดนั่นแหละ เอ็ม สิบหก มันก็หนึ่งหกนั่นแหละ
ครับ
งวดนี้อ่ะท่านให้ง่ายมากเลยก็หนึ่งเนี่ยแปดหนึ่งหกนั่นแหละ
อ๋อครับผม
ปืนเอ็มสิบหก อ่ะ
อยู่บนด้วยหรือเปล่า ใช่ไหมพ่อ?
ใช่อยู่ข้างบนแฝงไว้สูงมากเลยต้นไม้อะไรสูงขนาดนี้เราก็เงยมองอย่างนี้แต่ผู้ชายอ่ะเราไม่รู้จักแล้วทำไมเขาต้องเจาะจงให้เราดูให้เรารู้ว่าเราจะรู้ไหมว่านี่คืออะไรเราก็บอกรู้อันนั้นก็เรียกว่าปืน เอ็ม สิบหก ว่าอย่างนั้น
ครับ
นั่นแหละ แต่เขาไม่แฝงให้เราเราคงไม่รู้นะ
ฝันนานหรือยังคะพ่อ
นั่นแหละ ฝันคืนทับงวดเลย
ถูกทั้งงวดเลย
ที่ ใช่เลยทีนี้มั่นใจเลย ว่าอย่างไรก็ต้องก็ต้องก็ต้องมีก็ต้องออกกันในในในที่ว่าเป็นนิมิตอย่างนี้คือเสียใจถ้าพูดง่ายๆในนิมิตด้วยเสียใจด้วยที่เดินไปเหมือนเหมือนกับว่าเราอ่ะเสียใจว่าทำไมหวยมันถึงไม่ถูกอะไรอย่างนี้นะ ในในในนั้นเดินไปตามทางมันก็มีทางเล็กๆเดินไปก็เหมือนมาปลอบใจนั่นแหละที่ผู้ชายเนี่ย ที่เขาชี้ให้ดูมันยอดไม้นั่นแหละสูงมาก
ครับ
เขาบอกรู้ไหมนั่นคืออะไรเราก็บอกรู้นั่นแหละคือปืน แล้วก็ก็ถามปืนอะไรแล้วก็ตอบเขาไปว่านั่นแหละคือปืน เอ็ม สิบหก เขาว่าอย่างนั้น เราเลยมาตีปริศนานี่แหละ ว่าอยู่ข้างบนเลยแหละ ปืน เอ็ม สิบหก เนี่ย
แปดหนึ่งหกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แปดหนึ่งหกใช่ ทีนี้พอแปดหนึ่งหก ที่มันจะกลับมันจะโยงที่เราตีมาเลยแปดหนึ่งหกถ้าไม่ใช่แปดหนึ่งหกมันก็จะคงเป็นแค่แปดหนึ่งเก้าแค่นั้นแหละมีอยู่แค่สองหางเนี่ย
ครับ
เจาะจงเลยอยู่ข้างบน แล้วคงไม่ไปนะแล้วคงได้ด้วยงวดนี้
อืม
พอเป็นแบบนี้เขาเหมือนว่าถ้าผิดปั๊บจะต้องปลอบใจทันทีท่านจะปลอบให้ทันทีเลย เนี่ย ถ้าไม่แปดหนึ่งหกตรงๆก็ตรงเลยถ้าไม่ใช่ก็เป็นแค่แปดหนึ่งเก้าอยู่ข้างบน
ครับ ครับผมอยู่ข้างบนด้วยเพราะปืน เอ็ม สิบหกเนี่ยแฝงอยู่
ใช่สูงมากใช่เงยคือมองดูอย่างเงี้ย ทำไมเขาต้องไปแฝงไว้ห้อยต้องแต่งต้องแต่งอยู่งั้นน่ะนั่นแหละ
ก็เลยเป็นที่มาของแปดหนึ่งหกนะพ่อเนาะ
ใช่ปริศนามันตีง่ายไม่ยากเลยปืนก็แปด
ที่
เอ็ม สิบหก มันก็หนึ่งหก
ครับ
เราก็เลยว่าต้องแปดหนึ่งหก อยู่ข้างบนเลยแหละเพราะมันสูงก็แฝงไว้
ครับก็คือเป็นเป็นผู้ชายใช่ไหมพ่อที่มาบอก
ผู้ชาย อันนี้ผู้ชายไม่รู้จัก
ผมยาวไหมพ่อหรือว่า
ใช่ก็ เหมือนก็ใช่ก็ผมก็ลักษณะก็ยาวพอประมาณแหละปะปะบ่านี่แหละ ผู้ชายไม่รู้จักเลย
อืมครับ
เราก็เดินไปตามทางเล็กๆครับประมาณนี้แหละมันเป็นป่าเป็นอะไรเงี้ยก็เดินไปอย่างนี้ เดินไปก็ไปเห็นผู้ชายแล้วเขาก็ชี้ให้เราดูว่ารู้รู้ไหมนั่นเขาเรียกอะไรเพราะเรามองอย่างนี้เราก็เลยรู้ ว่ารู้ว่าปืนปืน เอ็ม สิบหก เราก็พูดอย่างนี้ เรายังถามว่าเอาทำไมไปเอาไว้อะไรสูงขนาดนั้นไปแขวนไว้ เขายังบอกถ้าถ้าเหมือนลักษณะเขาบอกว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นเราก็จะตีปริศนาไม่ออกอ่ะไม่แตกอ่ะ ถ้าอยู่ข้างต่ำถ้าวางไว้อย่างนี้เราก็รู้อยู่อย่างนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะตีไปว่าเป็นอยู่ข้างล่างอีกแต่นี้คืออยู่สูงใช่มันอยู่เป็นข้างบนแน่นอนแหละ
อืม
นั่นแหละ
ครับผม
ปริศนา
ไม่แน่ปู่ท่านอาจจะให้ตรงๆก็ได้นะพ่อเนาะงวดนี้
ใช่ถ้าตรงก็ตรงเลยถ้าไม่ตรงก็เป็นแค่เลขเก้า กลับหัวกลับหางวันแค่นั้น
ครับแล้วในฝันเขาได้บอกอย่างอื่นไหมพ่อหรือว่ายังไงครับ
ไม่ ก็บอกแค่แค่เท่านี้แหละแค่ให้เห็นเนี่ยเรารู้เราตีปริศนาตรงนี้ได้ ถ้าเราไปตีเป็นอย่างอื่นมันก็คงไม่ได้แล้วทำไมเราถึงพูดว่าเป็นปืนอันนี้ปืน เอ็ม สิบหก อย่างนี้ทำไมไม่พูดว่าปืนอย่างอื่นใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละเหมือนจะตีเหมือนจะ ส่งมาให้เรารู้ว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้ปืนนี้เลขนี้อะไรอย่างนี้แหละ
อาจจะเป็นหนึ่งหกก็ได้นะพ่อเนาะงวดนี้
ใช่แปดหนึ่งหก แล้วยังมาคิดแค่เลขหกถ้ากลับหัวกลับหางถ้าไม่โดนหลอกก็เป็นตรงๆถ้าโดนหลอกก็เป็นแปดหนึ่งเก้าแค่นั้น
หรืออาจจะเป็นแปดหกเหมือนที่น้องกุมารมาบอกศูนย์สองงวดก่อนก็ได้นะพ่อเนาะ
ใช่
แบบศูนย์หนึ่งสองเนี่ยอาจจะเป็นแปดหนึ่งหกก็จะเป็นแปดหกเงี้ยนะพ่อเนาะ
ใช่อันนั้นกุมารมาเขามาเขียนให้ก่อนวันคืนออกหวยจะออกคืนนั้นแหละก็เขียนให้เลยเขียนให้ศูนย์หนึ่งสองเลย
ครับ อาจจะเป็น
เราก็ไม่คิดว่าจะว่าจะออกแบบนี้เราก็คิดว่ายังไงก็หนึ่งสองนั่นแหละเขียนให้ขนาดนี้
ครับ
แต่เวลาออกมันออกศูนย์สองมันไม่ออกศูนย์หนึ่งสอง
มันข้ามมันข้ามนะพ่อเนาะ
ใช่มันข้ามเป็นศูนย์สองใช่
อืม ในงวดนี้ปู่ท่านอาจจะมาให้เป็นปริศนาก็ได้อาจจะเป็นแปดหกก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่น้องกุมารมาเขียนให้
ใช่แปดหนึ่งหกใช่
ก็เป็นไปได้นะพ่อเนาะ ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดูนะครับผม
ใช่
แล้วน้องกุมารได้ไปบอกใครไหมล่ะพ่องวดก่อนเลขตัวนี้
สัมปติไม่มีสัมปติ ถ้ากุมารไม่ได้บอกสัมปติปัฏฐาอุปาเตวตายัสสัง แล้วทีนี้กุมารน่ะยัสสังปุเรเตโยตากุมารน่ะเมื่อวานเนี่ยเขามาลงตรงนี้เลย เราเนี่ยไม่ได้อยากมาสักนิดเลยเมื่อวานเนี่ย
ครับ
พอมามาก็พอดีคนที่เขาเรียกว่าเคยจุดธูปแล้วถูกทุกครั้งที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะ ใช่ก็เขามาจุดของวดนี้แหละ
อ๋อ
ได้เลยถูกเลยจุดปั๊บก็ถูกเลย ทีนี้ถูก เขาก็ไม่เห็นใครหรอกเขามาจุดเขาก็ถูกเราก็เห็นอยู่พอมามาสายหน่อยใครมาจุดธูปนี่เนาะวะ เป็นเลขเลยเจ็ดสองเลย
อ๋อ
เนี่ยจุดธูปตรงเนี้ยคนนั่นแหละที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ
เข้ามาตอนไหนแล้วพ่อ
เขามาวันหวยออกเลย
อ๋อ
เขามาก่อนเออเขามาตอนเช้าเรามาตอนสายแต่ที่เขาไม่เห็นในธูปเนี่ย
มาตอนเช้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จุดไว้ มันเป็นเลขเจ็ดเจ็ดแล้วก็สองอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่เขาถูก ทีนี้เมื่อวานเขามาไอเราก็เผอิญยังไงก็ไม่รู้
ครับ
ก็ไม่ได้อยากมาอยู่ๆนึกว่ามาวังสักนิดว่ะขับรถมอเตอร์ไซค์มาเขามาพอดี
อ๋อครับผมมาเจอกันพอดีเลยเปล่าพ่อ
มาเจอเขาบอกว่าเขาถูกหวยที่เขาจุดไว้ตรงนี้น่ะ เราก็เลยพูดว่าโอ้เห็นอยู่แต่ไม่รู้ว่าใครจุดเห็นเลขเจ็ดเจ็ดสองอะไรยังก็พูดอย่างเงี้ยนะเขาบอกเขานี่แหละคนจุด
ครับ
เรียกว่านี่แหละพอจุดปุ๊บเขาบอกว่าเขามาบอกปู่ว่า เขาจะ มากราบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรมาบอกว่าขอบคุณอะไรที่เขาถูกเขาไอ้ที่ปู่ให้เขาอย่างนี้นะ
ครับ
ใช่ที่เราก็มาพอดีพอมาปั๊บ เขาก็มีธูปมาดอกหนึ่งปุ๊บ ทีนี้ เขาก็บอกว่า เขาจะเอาธูปดอกนี้มาจุด แล้วทีนี้เขาบอกว่าจุดแล้วได้แล้วเขาจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่เขาบอกอย่างนั้น
ครับ
ที่อยู่ๆกุมารก็ลงเลยพอเขายื่นธูปให้ปั๊บกุมารก็บอกเลยนี่เลขธูปนี่ถูกเลยนะถูกเลขล่าง
อ๋อครับผม
อยู่ในเนี้ยในในธูปดอกนี้
ครับผม
เขาบอกถูกเลขล่างนะนะกุมาร ทีนี้กุมารบอกว่าถูกกุมารลงเลยพูดจ้อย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 ทีนี้เขาก็ให้จุด
อืม ครับ
พอจุดปั๊บเขาบอกว่า มันมีเลขแค่สองตัวนะ อยู่ในนี้แหละแล้วบอกข้างล่าง
ครับ
พอเขาจุดเสร็จตรงนี้อันที่จริงมันมีสามตัวนะเลขอะ
อืม แต่น้องกุมารบอกสอง
ใช่แต่ทีนี้ไอ้ตัวที่สามเขาตัดทิ้งเลย
อ๋อครับ
ให้เหลือเห็นแค่สองตัวเนี่ยเนี่ยดูเลขที่รอยตัดทิ้งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อครับโอ้ ศูนย์สี่ป่ะพ่อ
ใช่ตัดทิ้งแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อเหลือศูนย์สี่
แปลกนะใช่เขาบอกสองตัวอยู่ข้างล่าง
อืมงั้นเพิ่มเลขธูปศูนย์สี่ด้วยเนาะค่ะพ่อ
ใช่
ศูนย์สี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันที่จริงมันเป็นสามตัวแล้วเขาก็ตัดทิ้งอย่างนี้เลยเขาบอกว่าเขา
เห็นเห็น อ๋อ
เขาบอกว่าเขาให้แค่สองตัวแล้วเขาจะตัดทิ้ง
เหมือนที่
แล้วธูปมันก็ตัดล้มไปอย่างนี้มันก็เหลือเลขแค่สองตัวนี่
ครับเหมือนที่ผ่านมาตัวปู่จะไม่ให้ปู่จะให้เห็นเป็นตัวไหนก็ตัดตัวอื่นออกหมดเลยนะพ่อเนาะ
ใช่แล้วเขาบอกว่าข้างล่างกุมารก็บอกเลยข้างล่างเขาบอกว่า ถ้าอยากได้มากเท่าไหร่ก็รีบไขว่คว้าเอาเพราะว่ามันเป็นมันเป็นโชคใหญ่ของเราแล้วกุมารก็บอกอย่างนั้น คนคนนี้แหละคนเดียวนี่แหละถ้ามาตรงนี้จุดเมื่อไรถูกทุกครั้งไม่ผิดแม้แต่ครั้งเดียว เนี่ยมันแปลก
อืม
ผู้หญิงคนนี้
ครับเขามาจุดถูกกี่งวดแล้วนะพ่อ
คุณนับไม่ถ้วนเลย จุดเมื่อใดถูกทุกครั้งจุดเมื่อใดถูกทุกครั้งผิดไม่มีเอาพูดง่ายๆที่เขาจุดน่ะ
ครับ
คนคนนี้น่ะ
งวดนี้เขามาจุดได้ศูนย์สี่ป่ะพ่อ
เขามาจุดแล้วเขาจะขอไปซื้อลอตเตอรี่ที่เรามาเจอเขาพอดีเมื่อวานนี่นะ
ครับ
เขามาจุดได้เจ็ดเจ็ดสองแล้วหวยมันออกเจ็ดสองแล้วเขาก็มาอีกมาขอบคุณปู่
ก็เลยจุดขออีก
ใช่เขาจะมาขอจุดจุดแล้วก็บอกว่าต้องจุดแต่เร็วๆจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่เขาว่าอย่างนั้น แล้วกุมารลงเลยปั๊บพอกุมารจับ ไอ้ ธูปของเขากุมารบอกว่านี่เลขอยู่ในนี้แหละ เป็นเลขล่างสองตัวนะว่าอย่างนี้แล้วเขาก็จุดพอจุดปั๊บไอ้ตัวที่สามตัดทิ้งเลย
อื
ไม่ให้เห็นเลยแล้วก็ล้มเลยเนี่ยเห็นเลขอยู่แค่สองตัวเท่านี้แหละทั้งๆที่มันเป็นเลขสามตัวนะ
ม ครับ น้องกุมารให้สองตัว
อ่าใช่แล้วบอกข้างล่างด้วย
บอกล่างด้วยป่ะพ่อ
บอกล่างเลย แล้วบอกว่า มีปัญญา บอกว่าจะมี มีแรงศรัทธาเขาเรียกว่ามีแรงทุนทรัพย์เท่าไหร่ก็รีบเอาให้เอาท่านว่าอย่างนั้น
ครับ
เขาได้เป็นล้านก็เอาเอาได้กี่ล้านก็เอาบอกขนาดนั้นเลยนะเนี่ยตัวนี้แหละเราก็ยังแปลกว่าทำไม คือบอกเขา บอกคนนี้ง่ายแท้
อืมครับผมน้องกุมารบอกอันนี้เลยนะพ่อเนาะ
ใช่ตัวเดียวแล้วบอกล่างเลย
อืมครับไม่แน่อาจจะเป็นศูนย์อีกก็ได้นะพ่อเนาะ
นะตัวเดียวด้วย
ศูนย์ศูนย์สองแล้วก็มาศูนย์สี่นะพ่อเนาะ
ใช่ ศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์เนี่ย
อืม ปกติน้องกุมารก็ไม่ค่อยจะมาบอกชัดเจนเท่าไหร่
ใช่อันนี้ชัดเจนเลยเจ๋วเลย ปั๊บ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 เลย แล้วก็บังเอิญมาเจอยังไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวไว้มาจุดขอปู่อีกเนาะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ
เราจะได้มาเสี่ยงทายอีกสักครั้ง
เพราะว่าโค้งสุดท้ายแอดมินกับคุณพ่อเนี่ยก็ต้องมาเสี่ยงทายขอปู่อีกเหมือนเดิม
ใช่
นะครับ ก็คือมี เอฟ ซี คนอื่นนอกจากที่แอดมินมาจุดกับคุณพ่อนี่ก็แม่นเหมือนกันนะพ่อเนาะ
เนี่ย ไอ้คนนี้คนเดียว
อืมนะครับ
ไม่พลาดเลย
แต่ที่แอดมินมาจุดก็ถูกเหมือนกันแต่ว่าเมื่อกี้น่าจะหนึ่งสองเนาะ
ใช่ หนึ่งสอง
จะได้ปู่ท่านให้หนึ่งสองมันออกศูนย์สองก็เจ็ดสองนะท่านผู้ชม
ศูนย์สองใช่
ไม่เป็นไรงวดนี้ก็แอดมินอยากจะมาขอปู่ท่านใหม่เนาะ ยังไงก็ขอให้ได้เหมือนเดิมเลยนะพ่อเนาะงวดนี้
ใช่ ได้คือคิดว่ายังไงก็ได้
ครับ
คงจะหนีไม่พ้น
ครับครับผม ถ้างั้นเอาไว้เดี๋ยวใกล้ๆวันเลขออกเราคอยมาจุดขอให้ เอฟ ซี เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับผมไปยังไงก็ขอขอบคุณพ่อหน่องมากๆนะครับขอบคุณคัรับ
คร บครับครับสวัสดีครับ